บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ ทางบ้านก็ถามมาว่า ช่วงนี้เนี่ยถูกให้ออกจากงานนะคะ เงินเก็บกำลังจะหมดนะคะ มีอะไรที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจบ้างไหม รู้สึกว่าท้อแท้ ไม่รู้ว่าจะวางแผนชีวิตตัวเองต่อไปยังไงนะคะ จริงๆคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ ทำให้หมอรู้สึกสะเทือนใจมากนะคะ เป็นสถานการณ์ที่คิดว่าหลายๆคนก็คงเจอกันอยู่นะคะ ก็ขอแสดงความเห็นใจมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ลำบากมากๆ แล้วก็ได้รับผลกระทบกับหลายๆคนเกือบทุกๆอาชีพเลยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะรู้สึกท้อแท้เศร้าใจ นะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกหมดกำลังใจนะคะ หรือว่ากังวลเรื่องของอนาคตว่าจะอยู่ต่อไปยังไง หรือว่าจะหารายได้มาจากทางไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอารมณ์ปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะ เอ่อ ทีนี้ ในการที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คือหมออยากให้แยกปัญหาออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของรายได้นะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของความทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะ ถึงแม้ว่าทั้งสองเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกันอย่างมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความ ทุกข์ใจความไม่สบายใจเนี่ยค่ะ เอาจริงๆเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีส่วน ทั้งหมดจากเรื่องของรายได้เนาะ เพราะฉะนั้นหมอขออนุญาตพูดถึงเรื่องของงานหรือว่ารายได้ก่อนนะคะ ก็คงแก้ปัญหาไปทีละเรื่องเนาะ ในสถานการณ์ที่เราถูกออกจากงาน รายได้ถูก ตัดออกไปเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราจะต้องมานั่งวางแผนการเงินกันใหม่นะคะ ถ้าเรามี บุคคลในครอบครัวหลายๆคน เช่นมีสามีหรือว่ามีลูกอยู่ด้วยเนี่ย อาจต้องมานั่งคุยกันว่า รายจ่ายอะไรเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นก็คงต้องตัดออกนะคะ ถ้าครอบครัวมีหนี้สินเนี่ยก็คงต้องคุยกับเจ้าหนี้เนาะในเรื่องของการที่จะประนอมหนี้หรือว่าการผัดผ่อนการชำระเงินนะคะ เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ในบ้านเนี่ยไม่ได้เลวร้ายมากไปกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายอะไรตัดได้ตัดนะคะ หนี้สินก็พยายามพูดคุยกับเจ้าหนี้นะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยคือเราก็คงต้องหารายได้เสริมจากทางอื่นๆร่วมด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะ มีความสามารถหรือว่ามีฝีมืออะไรบางอย่างอยู่เดิมก็อาจจะเอาตรงส่วนนี้มาใช้ในการหารายได้เพิ่มเช่นการทำขนมหรือว่าการทำอาหารขายตัวอย่างเป็นต้นนะคะหรือว่าอาจจะเริ่มมองหางานใหม่ๆแต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะยากเนาะคงต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าหลายๆภาคส่วนก็มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็อาจจะหายากแต่ว่าก็พยายามหาต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์ก็อาจจะได้ในสักวันหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของจิตใจนะคะ คือหมอมองว่าเรื่องของรายได้หรือว่าเรื่องของเงินเนี่ย เอ่อไม่ใช่ปัจจัยความสุขของเราทั้งหมดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของใจเราเนี่ยมีจากหลายแหล่งนะคะเงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่รายได้มีจำกัดนะคะความสุขเราก็ยังได้มาจากส่วนอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขจากคนในครอบครัวเช่นการได้มีโอกาสอยู่กับลูกมากขึ้นนะคะหรือว่าความสุขจากคนในครอบครัวอื่นๆเช่นการที่เราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสามีภรรยาหรือว่าการได้อยู่ร่วมกันตรงนี้ค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้ตักตวงความสุขในช่วงนี้นะคะหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะบางบางบ้านเลี้ยงแมวเลี้ยงกระต่ายนะคะก็อาจจะทำให้ มันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขเล็กน้อยหรือว่าจะลงใจให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปได้บางคนอาจจะมีความสุขกับการปลูกต้นไม้พวกนี้ค่ะเป็นความสุขที่เราหาได้ในชีวิตประจำวันของเราซึ่งก็เป็นความสุขจากแหล่งภายนอกนะคะ แหล่งที่สำคัญแหล่งหนึ่งที่เราจะต้องส่งเสริมให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้คือความสุขจากแหล่งภายในใจของเราเองนะคะก็คือการกลับมา สร้างความสัมพันธ์กับ อัลลอฮ์ให้แนบแน่นขึ้นกว่าเดิมนะคะมีเวลาที่จะอ่านกุรอาน ทบทวนเอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างเรากับพระเจ้าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะห่างหายจากอิบาดะห์ไปนานมากแค่ไหนแล้วอาจจะได้กลับมาทำอิบาดะห์ให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพลังใจสำคัญเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขจากภายในใจของเราเองได้นะคะที่สำคัญก็คือ เราจะต้องเชื่อมั่นใน ในอัลลอฮ์ว่าพระองค์เนี่ยจะไม่ทดสอบเรามากเกินกว่าความสามารถที่เราจะรับไหวนะคะแล้วก็ขอให้เราเนี่ยมีความหวังว่าอัลลอฮ์จะให้ความช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพยายามที่จะคิดบวกแล้วก็มีความหวังนะคะแล้วก็พยายามที่จะมองหาสิ่งดีๆที่มีอยู่ว่าถึงแม้เราจะให้เราเจอบททดสอบที่จะ ตกงาน แต่ว่าเราก็ยังมีสิ่งดีๆหลายอย่างนะคะ เช่นครอบครัวยังอยู่พร้อมหน้านะคะ ยังมีบ้านอยู่ สุขภาพยังแข็งแรงยังไม่ติดโควิด หรือว่ายังมี ร่างกายที่ยัง แข็งแรงอยู่พวกนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น เป็นเนื้อมาที่ดีที่เรายังมีอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทบทวนแล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ให้เราอยู่ณตอนนี้นะคะ มองมุมบวกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเลวร้าย ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนา แต่มันก็มีความดีซ่อนอยู่ในนั้น เช่นมีโอกาสที่ทำให้เราได้ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น หรือว่าใช้เวลาในการทำอิบาดะห์ได้มากขึ้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้นะคะ ที่สำคัญก็คือเราจะต้อง เอ่อดูแลใจของเราเนาะ นอกจาก ดูแลคนในบ้านแล้วเนี่ยต้องคอยดูแลใจของเราเองด้วยว่าอารมณ์ณตอนนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง เราทุกข์ เกินไปหรือเปล่า เราเศร้าเกินไปหรือเปล่า เรากังวลมากไปไหม ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเออใจเราเริ่มไม่โอเคแล้ว เริ่มไม่ปกติ เราก็อาจจะต้องหาใครสักคนหนึ่งที่คอยปรึกษา อาจจะเป็นคนในครอบครัว เช่นอาจจะเป็นสามี อาจจะเป็นภรรยา หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเขารับฟัง แล้วก็เอ่อเข้าใจเรานะคะ หรือว่าถ้าหันซ้ายหันขวาไม่มีใครเลย คือจริงๆก็เอ่อสามารถที่จะโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันรู้สึกเครียดมากๆ หรือว่าอาจจะหาแพทย์ใกล้บ้านก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งเวลาที่เรารู้สึกเราเครียดมากๆ เราก็ไม่รู้จะมีทางออกทางไหนนะคะ ก็หมอก็ขอดุอาให้ทุกท่านผ่านช่วงเวลาวิกฤตเหล่านี้ไปได้นะคะ ก็วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ